เอออย่าตีนะอย่าตีเดี๋ยวลงเองได้อย่าอย่า
เฮ้ย ลงไปดิ ลงไป
ลงไปดิ
เออเออเออตรงหมูนั่นใช่ไหม
ไป ลงไป
ข้างล่างไหมนะ
เออไปดิไป
ตรงหมูใช่ไหม เอออย่าพักอย่าพักเฮ้ย
เออ
เออ
เอ้า
เออ
เออ
เอ้า
ขอให้สนุกนะ
โอ้ทำไมอยู่กับเพื่อนกันไป
ห้อยโหนห้อยโหน
เฮ้ยเอ้าแล้วเดย์มาทำอะไรตรงเนี้ย
สุดยอดสนุกไหม
นอนอยู่ด้วย
เออ เฮ้ยปล่อยเฮ้ยเดย์ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เว้ยอยู่ด้วยกันไปแหละไว้
โอ๊ย
เอ้าเดย์โดนด้วยเหรอ
ผมก็โดนขังเหมือนกันนะผมโดนขังอยู่สักพักแล้ว
เอ้า เอ้า เฮ้ยทุกคนปล่อยโอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยทุกคนเออผมว่านะเราต้องหาวิธีขึ้นก่อนนะครับทุกคนเออผมมีบล็อกไม้ในตัวนะครับทุกคนเจ็ดก้อนแล้วก็เนื้อหมูเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะพยายามต่อดูนะครับ เฮ้ยเดย์มีอะไรในตัวบ้างอ่ะ
ผมผมมีดินอยู่เดี๋ยวผมต่อให้
มีดีอยู่เอ้ยลองต่อดิเอาวางดิเดย์ เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำไม้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ทำโต๊ะคราฟเนี่ยเฮ้ยเอ้ยมันเห็นป่ะไม่มีใครมองเนาะไปครับทุกคนแล้วก็เดย์ปึ๊บยังไงแป๊บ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 อึ๊บโอเคทุกคนผมวางก่อนโอ้โหหมูมันเด้งโอเคจากนั้นผมมีโต๊ะคราฟนะครับทุกคนนี่วางอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวลองทำเรือดูนะครับเดี๋ยวผมวางเรือนะครับทุกคนปึ๊บวางเอ้ยมันวางไม่ได้เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวขึ้นมา
พี่นนท์เอ้ย
ขึ้นมาดิ
เอ้ย
เออไปไปเนียนๆทุบบอลตรงนี้
ผมมีขวานพี่นนท์ผมมีขวาน
ขวาแล้วทุบดิทุบดิเร็วเร็วเร็วโอเคครับทุกคนเราออกจากหมูนี่ได้เลยนะครับ
ผมขุดให้ เฮ้ยตรงนี้มันมีกรงด้วยอะพี่
โอเคทุกคนตอนนี้เราออกมาจากหมูนี่ได้เลยนะครับเออพี่ว่า เออเราไม่ต้องทุบหรอกนะทำลายหลักฐานก่อนนะครับเก็บเรือมา
เฮ้ย
ไปไป
พี่นนท์เขาจะมาแล้วพี่
ตรงนี้อยู่ใต้ท้องเรือนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือลอยฟ้านะครับเดี๋ยวในกล่องมีเอออีไลเอ้ยไม่ใช่อีไลท่าเขาเรียกว่าอะไร shovel ตรงนี้ไม่ไหนป่ะ
เฮ้ยพี่นนท์กล่องกล่องนี้มีของพี่กล่องนี้มีของ
เฮ้ย ตรงนี้มีอีไลท่านี่ไง นี่พวกนั้นมีแปลว่าพวกเราต้องมีครับเอ้ยแล้วก็มีของนี่เก็บเลยนะครับเดย์อันนี้ไปพี่แบ่งให้ เอาไปอ่ะเดย์เป็นสายธนูเลยโอเคครับทุกคนผมมีปีกแล้วตรงนี้มีพวกเอ้ยแอปเปิลทอง
โอเคฮะ
enchant มาแล้วก็ ของพวกนี้ไม่สำคัญนะครับต้องค่อยๆเพราะมันอยู่ด้านบนเดย์
โอ้ยเสียงอะไรอยู่ข้างล่างวะนะ
เฮ้ย เดย์ ลงก่อนไหมเดย์พี่ว่าเรามาแอบตรงนี้ได้แป๊บนึงนะปึ๊บระวังมันได้ยินนะอุดไว้ก่อนอุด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 
อะไรวะ
โอเคครับโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะครับทุกคน
เอ้าก็ไม่มีอะไรนี่หว่าสงสัยหลอน
เขาได้ยินเสียงอ่ะเดี๋ยวเราเขาหาพวกเราไม่เจอต้องระวังนะครับทุกคนโอ้โหทำไงดีวะเนี่ยทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนเอาสัก สามพัน ไลค์ไปเราจะได้ไปแก้แค้นพวกนี้กันนะครับทุกคนไปไปเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคฮะ
เร็ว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 เฮ้ยพี่ว่าแป๊บนึงนะพี่มีปีกพี่จะไป โอ้แต่พี่ไม่มีพูดิทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยตกเฮ้ยเดเด
พี่
เฮ้ย
พี่นนท์อยู่ไหนอะ
ตกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาไปทางนี้ทุกคนครับทางนี้ขึ้นได้โอเคเดี๋ยวผมจะมาทางนี้นะครับทุกคนแล้วก็กระโดดปึ๊บเฮ้ยไปไงทุกคนทุกคนไงสวัสดีไปแล้วครับทุกคน
เฮ้ย
ไม่มีใครเฮ้ย
เฮ้ยพี่นนท์มาได้ไงอะเฮ้ยพี่นนท์
อะไรอ่ะเฮ้ยไอ้นนท์นี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนนี่ว่ะ
เฮ้ยอยู่นี่โอ้
เดวิ่งหนีไปเลยเด
เฮ้ยหนีไปไหน
ย
เดหนีไปเดเดหนีไป
ตีมันดิตีมันตายดิ
โอ้ยมันไปไม่ได้ครับทุกคน
ไปตามมันไปดิ
ดีแล้วโอ้
มันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวจะตามมาจะตามมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 ไปแล้ว
ไอ้ดีไอ้ดีไอ้ดีอยู่ไหนอะมันดีหาย
เดหนีไปเดี๋ยวพี่รอให้
ลงเกาะไปเลย
เฮ้ยอะไรอะ
เออ อืม
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
มา เอาปะล่ะมาไหมจะสู้ไหมนี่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 
เฮ้ยจะตายจะตายไม่เอาไม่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 สู้ไม่สู้ไม่เอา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 
มาอีกรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งมามาฮึบเอ้ย
เอ้ย เอ้ยอ้า
ตายเลย
เฮ้ยไอเด
ไปออกไปออกไปออกไปอ้าอ้าอย่าอย่า
เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมไปช่วยเดย์ก่อนนะครับ
ผีเก่งจังวะเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีทางไปอีกทางหนึ่งโอเคครับทุกคนเฮ้ยตกเดย์อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไปช่วยก่อนนะครับอยู่
เฮ้ย
เอ้ย
ไหนเดย์มานี่เดย์ไม่ไปเดย์ไม่ไป
พี่นนท์โอ้
เฮ้ยทุกคนเดย์ตายเฮ้ย
เฮ้ยไอเดย์ตายแล้วในที่สุด
เออสวย
เฮ้ย ทำเดย์ทำไมวะเฮ้ย
ไอตัวเกะกะก็ตายไปแล้ว
ไม่มีใครอยู่กับไอ้นนท์แล้ว
เฮ้ย ฆ่าเดย์เหรอเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยพี่นนท์
โอ้ยทุกคนเดย์ตายไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมหนีก่อน
เฮ้ยมันฟังอยู่เนี่ย
อย่าตามมาโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมหนีผมหนี โอ้ย ผมบินไม่ค่อยเก่งด้วยโอ้ยโอ้ยอย่าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปโอ้ยทุกคน
อยู่ไหนวะเฮ้ย
ผมโดนอ่ะทำไงดีวะเนี่ยทุกคนเดย์ตายโอ้โหเราสาโดนขังมาอะไรมาด้วยกันเราสาออกไม่ได้นะครับทุกคนเฮ้ยยังจะตามมาอีกยังจะตามมาอีกเหรอยังตามมาอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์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 
ชุดเกราะบางนัก
เฮ้ยนนท์
อะไรเอ้ยหลบไปเอ้ยหลบไปโอ้ยทุกคนทำไงดีเนี่ยตอนนี้คือแบบมันเหมือนหมู่บ้านมันกลางอากาศนะครับทำให้ยากหน่อยเดี๋ยวผมขอหนียาวเลยนะครับทุกคนวิ่งหนีบินหนียาวเลยตอนเนี้ยไปครับตามมาดีตามมาดีขอหนีก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยอย่าตามมา
โอ้ย
ไปแล้วไปครับทุกคน โอเคผมแอบในนี้นะ ใครตามมาอีกไหมเฮ้ยมีคนตามมามานี่อุ้ยไม่ได้ครับ
เฮ้ย พี่นนท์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 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอะไร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยพี่เองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
ช่วย
โอ้ยเกือบตาย
โอ้โหแล้วตอนแรกเหมือนคิดว่าจะมาตีพี่ซะหน่อยเพราะงั้นมันมืดมากครับทุกคนมีไฟไหม
เอ้าแล้วพี่ไม่มีพี่แล้วเดย์ไปไหนอะ
เดตายแล้วดีโดนฆ่านะ
เอ้ารอโอ้โห
ทำไมตัวพวกเรามันเรืองแสงอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะ จะช่วยพี่จริงๆใช่ไหม
ใช่พี่โอเค
โอเคครับทุกคนเราได้คนช่วยมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปด้านบนก่อน
ช่วยช่วย
ไปยูโรกลับบ้านก่อนไม่อยากบ้านหลังนี้นะครับทุกคน
ไปเลย มิกมิกลงไปก่อนมิก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเออเดี๋ยวจะลงไปเองไม่ต้องตี
ผมแอบตรงนี้นะครับทุกคนเหมือนจะมีของที่แบบผมยังไม่ได้นี่นะผมยังไม่ได้เอานะครับเฮ้ย เฮ้ยหลังรูปภาพมีที่แอบครับเอ้ยแล้วก็มีกล่องด้วยอุ้ยอะไรเนี่ยโทเทมโอ้ยของดีครับทุกคนแล้วก็ยาสเต็งเดี๋ยวผมปาไว้ก่อนเลยต้องใช้แน่โทเทมเอาแค่แค่นี้พอครับแล้วก็เป็นทองแค่นี้พอโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องหาของแก้แค้นก่อนนะครับว่ามีอะไรแก้แค้นได้บ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยมีคนไหมอย่ามีนะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับเอ๊ะทางนี้ไปได้โอเคตอนนี้ผมมาอีกเรือหนึ่งแล้วครับ อืมอันนี้มาแล้วดีกว่าด้านล่างอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะใครอ่ะเฮ้ยทุกคนมีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอ๋อเรือลำนี้มาเลยนี่ว่าเฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะเฮ้ยเฮ้ยมาทำไม ไปตายฟ้า อืมอืม โอ้ยทุกคนผมจะตายอย่า อุ้ยโอ้ยผมมีโทเทมอยู่ด้วยป่ะมาเอามาอีกรอบหนึ่งโอ้ยทุกคนหวัดดีโอ้ย พี่เอ้ยโอ้ยทุกคนครับเฮ้ยใครเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์นี่หว่า
โอ้ยไม่น่ามาเลยทุกคน โอ้ยผมจะรอดไหมเนี่ย หลังไหนผมจะไม่ได้ไปนะอันนี้มาเลยเนาะอันนี้มาแล้วอันนี้คือมาแล้วไปอันนี้อันนี้มาแล้วอันนี้ล่ะแล้วบ้านหลังนี้ล่ะของไม่ดี เออตรงนี้นะครับเฮ้ย Ender Pearl มาครับแล้วก็ ตรงนี้ล่ะเฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนนะครับทุกคนเอ้ยใกล้ช้าแล้วหลังไหนผมยังไม่ได้ไปเนี่ยเรือเรือสีแดงตรงนู้นครับนี่บินผ่านเลยนี่เฮ้ยไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์ เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์
มาหาของก่อนนะ
ฮะพี่นนท์เหรอ
จะหนีไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยทุกคน
เฮ้ยค่ะ เฮ้ยค่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์จะตายแล้วพี่นนท์จะตายแล้วตามไปตามไป
โอ้ย ยูโรจะตีทำไม
อยู่ตามอยู่ตามอยู่
โทษโทษตีผิดตีผิด
โอ้ยทุกคนเผลอถอดปีกผมว่านะเดี๋ยวผมต้องเรียกเอาของเลยนะครับทุกคนมาแล้วตรงนี้ไม่ไรเออกระจกเอามาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าตี
นนท์ขโมยของอีกแล้วเหรอ
หยิบเอามั่วหยิบเอามั่วหยิบเอามั่วมั่ว มาดิทุกคนมาดิไปแล้วไปแล้วครับทุกคน โอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ยลืมใส่ปีกทุกคนโอ้ยลืมใส่ปีกโอ้โหมีโทเทมอยู่ อุ้ยเอ้าตายหนึ่งครับพอมีคนกระโดดลงตามผมมาไปแล้วไปแล้ว
พี่นนท์จะหนีไปไหนอือ
ไม่ต้องทุกคนเดี๋ยวผมขอวิ่งยาวเลยนะทุกคนแบบบินหนีแล้วก็ ยูโรอยู่ไหนยูโรยูโรอยู่ไหนติดตามมาตามมาตรงครับเฮ้ยตรงนี้มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับทุกคนเราพักที่นี่อยู่ได้ชั่วคราวเฮ้ยใครมาเฮ้ยยูโร
นี่ผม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 เองพี่ผมเอง
เออพี่มีอันนี้ป่ะ
เอานี่ไปพี่เอานี่ไป
พี่ของมาได้มั่วนี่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 
พี่
เออมีกระจกพี่มีกระจกพี่รู้แล้วพี่ทำอะไรดีตอนนี้ครับทุกคนผมมีกระจกนะครับแล้วก็ผมทำกระจกสีเอ้ามาทำกระจกสีไงนะยูโร
อืม เอาไอ้นั่นเปล่าไอ้สีอะ
พี่ทำกระจกไอ้กระจกสีได้ยูโรนี่นี่ทุกคนครับตอนนี้ผมจะเปลี่ยนกระจกธรรมดาเป็นกระจกสีฟ้านะครับทุกคนนี่นี่
พี่
ยูโรเราจะแก้แค้นด้วยอันนี้เนี่ย
ฮะยังไงอะพี่
อันนี้เลย
ฮะ
คือ ในเมื่อพวกนั้นมีอีไลท่านะครับทุกคนแล้วผมอาจจะทำเป็นบ่อน้ำนี่ยูโรสมมตินะเราจะทำบ่อน้ำแบบนี้อ่า
เนี่ยพี่
ข้างล่างเป็นน้ำนะครับทุกคนแล้วเราก็จะวางกระจกแบบนี้มันจะได้คิดว่าเป็นน้ำปลอมนะครับแล้วข้างล่างมีน้ำจริงอยู่ด้วย
เออว่ะ
เอออย่างนี้แหละ โอเค
แล้วก็หลอกมันกระโดดลงมา
ด้วยความที่พวกเขามีปีกนะครับพวกเขาก็จะแบบว่าตายนะครับทุกคนคือแบบว่าด้วยความด้านล่างอ่ะมันมีน้ำใช่ปะมันคงไม่มีใครใช้ปีกหรอกเพราะยังไงเราก็รอดถ้าโดนน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวเราทำน้ำปลอมฆ่าพวกนั้นกันนะครับโอเคป่ะยูโรแต่พี่ไม่มีถังน้ำไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลยต้องหาเหล็กก่อนนะครับยูโรถ้ามีเหล็กก็เอามาให้พี่ได้
อืม ไป มีอยู่พี่
โอเคโอเคทำถังน้ำเลยเดี๋ยวหาของที่หมู่บ้านก่อนนะครับ ด้านบนนี้มีอะไรไหม โอ้ทุกคนแต่เดย์ตายอะดิทำไงดีเนี่ยผมต้องแก้แค้นให้เดย์นะครับทุกคนเพราะว่าเดย์ตายนะฝั่งนี้นะ ยูโรจะยัง
โอเคพี่
ตรงนี้
เออผมได้ถังน้ำมาละ
อ่าโอเคโอเคมีถังน้ำแล้วใช่ปะนี่ไงมาตักน้ำตรงนี้ได้ไม่สิเดี๋ยวเราไปตักน้ำที่อื่นก็ได้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขอไปทำกับดักก่อนนะยูโรไปตามมาเลย
โอเค ไปพี่
ต้องหาที่ทำกับดักดีๆนะครับ นี่ไงตรงใต้เรือพวกมันนี่แหละแถวๆนี้ เราอยู่ด้านล่างปลอดภัยอยู่นะครับประมาณตรงนี้แล้วกันตรงนี้แหละมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มทำหลุมเลยนะครับตรงนี้เอ้ายูโรเอ้า อยู่ไหนวะทุกคนอ่ะอยู่อยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่พี่ตรงตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เลย ขุดยาวเลยยูโรนี่โอเคนะครับทุกคนเราจะทำหลุมตรงนี้นะครับจากนั้นเราจะวางน้ำไปเยอะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตัดต้นไม้ตรงนี้ไปด้วยนะครับทุกคนมันจะได้เห็นน้ำชัดๆนะโอเคนี่ก็คือน้ำปลอมของเรานะครับทุกคนนี่เนียนป่ะดูดิเอ้ยเหมือนน้ำจริงเลยนะดูดิ
ได้
แต่ตรงนี้จะมีน้ำจริงอยู่นะครับนี่ตรงนี้คือเราจะลงมาตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ให้พวกนั้นลงน้ำตรงนี้ตายนะครับซึ่งเป็นน้ำปลอมนี่ด้านล่างมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคขึ้นไปก่อนเอาเฮ้ยขึ้นก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าเติมอันนี้เพิ่มดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
เออ โอเคพี่
โอเคไป เออยูโร ต้องล่อมานะแบบว่าเห็นเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอเคการแสดงของเราของเรานะครับไป
ได้พี่ ไป
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนพี่นนท์อยู่นี่พี่นนท์อยู่นี่
เฮ้ย อะไรฮะอะไร ฮะอยู่ไหน
นี่บ้านนี่บ้านนี่บ้านหลังนี้
อยู่นี่อยู่นี่มาดิมาดิมานี่เร็วมานี่เร็วตามมาทุกคน
เห็นละ
นี่ไง
นี่เอ้ย
เออ
เผื่อตีจริงทุกคนครับ
ตามไปตามไป
มากองกันที่เรือนี้อยู่นี่อยู่นี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไหนวะ เฮ้ยเห็นพี่นนท์แล้ว
มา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 เฮ้ยทุกคนไปแล้วครับ
เออ
โอ้ยโอ้ยเหล็กดาบแรงเฮ้ยติด ไปแล้วครับ คนด้านล่าง
ไป ตามไปตามไป
ลงแล้วครับ ฮึบลงแล้ว
เฮ้ย พี่นนท์ไปนั่นแล้ว
เออ
มานี่
น่าลงลงน้ำไปเลยบินลงน้ำไปเลย
ลงมาเร็วลงมาเร็วอุ้ย
เฮ้ย
หายใจไม่ออก
เฮ้ยพี่นนท์อยู่ตรงนั้น
ลงมาเร็ว
ลงไป
ลงลงน้ำไปลงน้ำไป
ไป เฮ้ย
เออตายคนอื่นน่ะมานี่เร็วมานี่เอาเอา
เออ
มาเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอเครอดแล้วยูโรอยู่ไหมเนี่ย
เออ อยู่พี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยคุณให้พี่ขึ้นหน่อยเดี๋ยวหายใจไม่ออกตาย เฮ้ยทุกคน
ไหนพี่พี่อยู่ไหน
โอ้ยทุกคนรอดนะครับโอ้
เนี่ยโอ้โห
เคกับดักนี้ได้ผลนะครับทุกคนแต่ว่า
ของเยอะมาก
ยูโรบอกว่าไปเลยไปเลยกระโดดลงน้ำไปเลยเป็นไงมันเชื่อฟังยูโรมากครับหายหมดเลยนะครับก็เป็นกันบ้างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับทุกคนจะสี่แสน
เออ
sub แล้วนะแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก สามพัน ไลค์เลยนะครับทุกคนครั้งหน้าอยากให้แก้แค้นด้วยอะไรทุกคนครั้งหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับทุกคนคอมเมนต์มาตอนนี้เลยนะครับโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไป